ทุกวันนี้สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท่านทั้งหลายเต็มไปด้วยความเครียด ยิ่งคนในกรุงเทพในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆ สังคมผู้คนที่อยู่ในสังคมเต็มไปด้วยความเครียด ประสาทเครียด หัวหกก้นขวิดบ่าแบกหลังหนุน ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหา คนในสังคมเกือบจะมีแต่มนุษย์อันตราย จนไว้ใจใครใครไม่ได้ มีแต่จะเอารัดมีแต่จะเอาเปรียบ ครั้นเราจะซื่อสัตย์อยู่ในศีลในธรรมก็ถูกเขาเอารัดเอาเปรียบ มันก็เลยตึงเครียดไปด้วยกันทั้งคนดีทั้งคนชั่ว ทำยังไงจึงจะไม่ตึงไม่เครียด เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเครียด ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทุกข์ คนทุกวันนี้ที่ได้เรียกว่ามนุษย์ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐ ก็เลยเกิดมากลายเป็นสัตว์ประสาทมากขึ้นมากขึ้น พอจะไปหาที่ผ่อนคลาย <coughs> ระบายจิตใจให้มันผ่อนมันคลายไม่ตึงเครียด เราก็ไปวัด ที่วัดก็ไม่มีที่จะให้ผ่อนคลายทุกวันนี้หายากเข้าทุกที ไปวัดก็ไปเพิ่มเครียดอีก ไปไหนก็มีแต่การเรียกการไรดักหน้า มีแต่การที่จะยุให้เราให้ทาน เรากำลังทุกข์ยากลำบากทางจิตใจก็จะเพิ่มความเครียดเข้าไปอีก